สวัสดีครับเจอโอ่งเช่นเคยสไตล์โปรโอ่งนะครับ คลิปนี้มาสาธิตเรื่องพัตเตอร์พัตข้างกรีน ห้าหลาสิบหลายี่สิบหลาได้หมดนะครับง่ายๆสำหรับนักกอล์ฟใหม่เห็นไหมครับ ที่มาเล่นแล้วหัดกอล์ฟออกใหม่ๆจะไปใช้ชิปใช้อะไร sand wedge A wedge chip มันจะไม่ค่อยข้างที่ว่า ไม่ค่อยชัวร์หรือไม่แน่นอนชิปแล้วจับมาเมื่อไหร่ ก็เป็นฉึกเป็น top นักกอล์ฟสังเกตไหมครับ มันยากสำหรับนักกอล์ฟใหม่ที่ง่ายๆก็คือว่าโอแนะนำพัตเตอร์ พัตเตอร์ของท่านต้องมีทุกคนอยู่แล้วในถุงนะครับจะเป็นรูปทรงไหนแล้วแต่นะครับ น้ำหนักก็เลือกเลือกเอาที่ที่เราชอบสไตล์ไหน วิธีการก็หมายความว่า คือมันไม่ผิดกติกาตรงไหนเลยว่าเรามาใช้พัตเตอร์นอกกรีนได้ไหมไม่มีผิดกฎนะครับเราเล่นได้ ยิ่งนักกอล์ฟมืออาชีพไม่ใช่มืออาชีพครับโทษทีอ่านักกอล์ฟพนันเล่นติดไปนวมหน่อย พัตขึ้นแน่นอนกินแน่ๆเห็นไหมฮะลองดูครับโปรสาธิตให้ดู พัตยังไงครับ การพัตก็คือต้องพัตก้นลูกขึ้นไปนะครับ พัต rolling ขึ้นไปพัตก้นลูกขึ้นไปนะครับดูนะครับ อย่าไปพัตกลางลูกนะครับพัตก้นลูกขึ้นไป ลูกจะวิ่งมุดเห็นไหมฮะวิ่งไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเห็นไหมครับอ่าสวย อย่าไปพัตอย่างนี้อย่ายกแล้วเคาะลูกอย่างนี้ไม่ได้ พัตก้นขึ้นไปครับพัตก้นเหมือน rolling ขึ้นไปเสยขึ้นไป นะครับดูนะครับ ลากพัตเตอร์พัตก้นลูก ลูกมันจะเนียนเห็นไหมจะวิ่งผ่านหญ้าผ่านอะไรง่ายที่สุด นะโดยการไม่ใช่รับนะครับรับนี่เล่นไม่ได้เลยรับติดแน่นอนอันนี้แค่ อ่า fairway first class แค่นั้นเอง เห็นไหมพัตก้นลูกขึ้นไปมันก็จะไปของมันเรื่อยๆเห็นไหมครับแน่นอนดูนะครับ ง่ายๆเห็นครับ ง่ายๆสไตล์โปรโอ่งเห็นไหมครับลูกจะวิ่งไปอย่างนี้นะครับสังเกตว่า จุดสำคัญจุดพัตขึ้นพัตเตอร์ให้เลียดพื้น แล้วพัตเสยขึ้นไป rolling rolling เห็นไหมพัตก้นลูกลูกจะวิ่งไปอย่างนี้ rolling เข้าไปอย่างนี้เหมือนลูกลูกล้อเห็นไหมวิ่งไปอย่างนี้มันจะไม่กระโดดตึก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 เห็นไหมครับง่ายมากครับ ลองดูครับนักกอล์ฟมันง่ายสำหรับนักกอล์ฟที่ ติดปลายนวมอ่ะคือนักกอล์ฟใหม่ๆ ที่ชิปชิปไม่ค่อยเป็นพัตเตอร์แน่นอนขึ้นไปยันหรือไปกินได้เลยนะครับ ลองดูนะครับนักกอล์ฟ วันนี้ก็อย่าลืม แชร์นะครับ กดติดตามโปรและจะมีคลิปเด็ดๆอีกเยอะเห็นไหมครับง่ายๆสไตล์โปรขอบคุณมากครับ